Case Study Project ที่ว่าการไปรษณีย์พรเจริญ ทีม ยี่สิบเจ็ด อธิบายเหตุการณ์ สาเหตุปัญหาการจัดการขนส่งพัสดุด่วนพิเศษ อี เอ็ม เอส ชำรุดเสียหาย ของที่ว่าการไปรษณีย์พรเจริญ เกิดจากพนักงานในการจัดส่งสินค้าส่วนใหญ่ เป็นพนักงานชั่วคราวที่มีอัตราการเข้าออกที่สูง ทำให้ทางที่ทำการไปรษณีย์พรเจริญไม่สามารถที่จะควบคุมพนักงานได้อย่างเต็มที่ พนักงานขาดความใส่ใจในการให้บริการ การแก้ไขปัญหา เริ่มจากที่ทำการไปรษณีย์พรเจริญ ควรมีวิธีในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว คือ จัดอบรมพนักงานภายในองค์กรเกี่ยวกับงานบริการที่ดี และฝึกอบรมเกี่ยวกับการจัดส่งพัสดุที่ถูกต้องตามขั้นตอน สุ่มประเมินการทำงานของแต่ละแผนกว่าสามารถดำเนินงานตามที่ทำการไปรษณีย์พรเจริญกำหนดไว้ได้หรือไม่ พร้อมทั้งมีนโยบายห้ามโยนสิ่งของที่ฝากส่งทางไปรษณีย์โดยเด็ดขาด หากพบว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไปรษณีย์ไทยก็ควรมีบทลงโทษตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือน ทัณฑ์บน ตัดเงินเดือน ถึงไล่ออก ผลการแก้ไขปัญหา หนึ่ง จัดส่งพัสดุได้ตามเป้าหมาย สอง พนักงานในองค์กรมีการทำงานที่ได้คุณภาพและน่าเชื่อถือ สาม พนักงานในองค์กรมีการส่งพัสดุอย่างระมัดระวังมากขึ้น
ออกแบบแนวทางแก้ไขปัญหาใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่ง ควรจัดอบรมพนักงานในเรื่องของจิตสำนึกคุณภาพของงานอย่างทั่วถึง ไม่ใช่เพียงแค่แผนกเดียว แต่ควรอบรมพนักงานทุกคน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับคนในองค์กร สอง การสื่อสารกับพนักงานก็มีความจำเป็น ให้หัวหน้าแผนกนำจ่ายสื่อสารกับพนักงานให้มากขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ